ข้อความจากชาวอาร์คทูเรียน กระบวนการนี้จะเหมือนกับการปรับปรุงบ้านที่คุณยังอาศัยอยู่ให้ดียิ่งขึ้น เรื่องการกลับไปสู่ตัวตนของตัวเอง คุณได้ใช้ความพยายามมามากแล้วกับการขยายจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองออกไป แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่ยุคที่จะไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณกำลังเตรียมตัวที่จะกลับไปสู่ตัวตนของตัวเองอยู่ ดังนั้นขออย่าได้โทษร่างกายเนื้อหรือชีวิตที่คุณได้สร้างมันขึ้นมาเอง และก็กำลังสร้างต่ออยู่นี้ เพราะว่าความสวยงามของร่างกายนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างและขนาดของมัน แต่มาจากความสามารถในการให้และการรับความรักต่างหาก ส่วนความสำเร็จก็ไม่ได้มาจากความคิดของคนอื่น เพราะความสำเร็จย่อมมาจากการค้นพบตัวตนของตัวเอง สามารถแสดงออกมาได้อยู่เสมอต่างหากล่ะ จงปลดปล่อยความทรงจำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับความละอาย ความเจ็บปวดที่มีมาตั้งแต่อดีตชาติของตัวคุณเองออกไป จงเลือกที่จะจดจำแต่ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ที่มีอยู่ในความหลากมิติของตัวคุณเองแทน เพราะด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนี้เอง ที่ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี มีความสุขอย่างต่อเนื่องยาวนานได้ และสามารถไปช่วยเหลือในกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพครั้งใหญ่ครั้งนี้ของคุณด้วย ดังนั้นขอให้สร้างความผ่อนคลายให้เกิดขึ้นภายใน เพื่อรองรับความรู้สึกของกระแสการไหลของกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ภายในตัวคุณเอง จงทำกิจธุระประจำวันของคุณไปตามปกติ จงรู้ไว้เสมอว่าลึกๆข้างในนั้นคุณกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพ ขอให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อคิดทบทวนว่า อะไรคือปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไข ให้ทำความรู้สึกถึงประจุทางอารมณ์ของปัญหานั้นๆ ต่อไปจากผู้แปลนะคะ ประจุทางอารมณ์หมายถึงมันมีอารมณ์แบบไหนเข้ามาเกาะติดอยู่ในปัญหานั้นๆ เช่น อารมณ์บวก อารมณ์ลบ อะไรแบบนั้นครับ จากผู้แปลนะคะ แล้วให้รับฟังเสียงจากความคิดทั้งหลายที่มาพร้อมกับปัญหานั้นๆ หลังจากนั้นก็ให้รับรู้ถึงความตั้งใจที่มาพร้อมกับความคิดและอารมณ์เหล่านั้น รับฟังเสียงจากภายในของตัวคุณเอง ที่มาจากตัวตนในมิติที่ 5 ถึงมิติที่ 6 ของคุณ จากนั้นก็ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณได้แสดงให้เห็นหรือบอก และหรือช่วยเหลือคุณในการจดจำให้ได้ว่า ครั้งแรกปัญหานั้นๆเกิดขึ้นกับคุณนั้นเมื่อไหร่ อะไรคือพฤติกรรมการปกป้องตัวเองที่ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรก เพื่อทำให้คุณสบายใจ จากนั้นก็ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณนำเอาความรักแบบไม่มีเงื่อนไขมาใส่ไว้แทนที่อีโก้ที่บาดเจ็บของตัวคุณเอง ให้ยอมรับ ให้อภัย และให้คุณได้ทำอารมณ์นั้นๆ ให้มันเบาสบายขึ้น จงเลือกความคิดที่เป็นบวก เลือกความตั้งใจที่มีพลังอำนาจสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ปลดปล่อยปัญหานั้นๆ ที่เป็นข้อแก้ตัว หรือเหตุผลสำหรับการกระทำของอีโก้ที่บาดเจ็บของตัวคุณเองออกไป ขอให้คุณมีความตั้งใจที่แน่วแน่ว่า จะกระทำการใดๆด้วยพลังอำนาจที่อยู่ภายในจิตวิญญาณ หรือภายในตัวตนของตัวเอง ซึ่งจากมุมมองดังกล่าวนี้ จงเลือกที่จะสร้างโฮโลแกรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมของชีวิตประจำวันของตัวคุณเองขึ้นมา ต่อไปเรื่องการยอมจำนนต่อจิตวิญญาณของเราเอง ในส่วนลึกของจิตสำนึกแล้ว คุณเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า คุณกำลังค่อยๆสร้างร่างกายเนื้อแบบใหม่ขึ้นมา คุณรู้ว่ากระบวนการนี้มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อที่คุณจะได้สามารถปรับตัวได้ จะได้ยังมีชีวิตอยู่ได้ในร่างกายเนื้ออันนี้ของคุณ กระบวนการนี้จะเหมือนกับการปรับปรุงบ้านใหม่ของคุณให้ดีขึ้น ในขณะที่คุณยังอาศัยอยู่ในบ้านนี้อยู่ ดังนั้นในระหว่างที่โครงสร้างใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นมาอยู่นั้น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็อาจจะดูยุ่งเหยิงไปหมดเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนความลับของกระบวนการนี้ก็คือ การยินยอมให้จิตวิญญาณของตัวคุณเอง หรือตัวตนแก่นแท้สูงสุดของตัวคุณเอง ที่คุณได้พบกันในระหว่างที่อยู่ในเปลวเพลิงสีม่วง สามารถเข้ามาผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่อยู่ในมิติที่ 3 ถึงมิติที่ 4 ของคุณเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะคุณก็รู้อยู่ว่า จุดหมายของชีวิตที่คุณจะไปถึงนั้น มันเกินขีดความสามารถของอีโก้ของคุณ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งที่อีโก้ของคุณจะทำได้ก็คือ ปล่อย การปล่อยพวงมาลัยเรือซะ แล้วยินยอมให้ตัวตนหลากมิติของคุณเป็นผู้ทำหน้าที่ควบคุมแทน จงเลือกที่จะยินยอมให้จิตวิญญาณของคุณสามารถเข้ามาควบคุมร่างกายเนื้อของคุณได้ในทุกอย่าง เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณสามารถทำหน้าที่เป็นกัปตันเรือให้กับร่างกายเนื้อของคุณได้ และอีโก้ของคุณก็จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยกัปตันเรือแทน เพื่อดูแลเรื่องทางโลกทั้งหมดให้กับคุณแทน เรื่องในความจริงแล้วทุกสรรพชีวิตคือสนามพลังงาน คุณกำลังประจักษ์แจ้งแล้วว่า อันที่จริงแล้วทุกสรรพชีวิตก็คือสนามพลังงานอย่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งบางชีวิตก็มีภาชนะที่เป็นมายาการของมิติที่ต่ำๆกว่าห่อหุ้มอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อใดที่กลับขึ้นไปสู่มิติที่สูงสูงกว่าแล้ว ความมีข้อจำกัดของรูปกายที่ห่อหุ้มอยู่นั้น ก็จะถูกแทนที่ด้วยความมีอิสรภาพของกายแห่งแสงสว่าง ที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ในทันที ในคลื่นความถี่ของมิติที่ 5 บนยานแม่ลำนี้ ความแตกต่างระหว่างกายแห่งแสงสว่างกับกายเนื้อจะมีอยู่น้อยมาก เพราะว่าทั้งสองกายนี้จะแทรกผสานกันอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตาม ในคลื่นความถี่ของมิติที่ 5 บนยานแม่ลำนี้ เราจะผ่อนคลายอยู่ในตัวตนที่เป็นตัวตนหลากมิติของพวกเราเอง ซึ่งก็จะเหมือนกับการที่คุณถอดชุดฟอร์มออกแล้วผ่อนคลายอยู่ในชุดที่ใส่แล้วรู้สึกสบายสบายกว่านั่นแหละ เราก็จะผ่อนคลายอยู่ในกายแห่งแสงสว่างของเราแบบนั้นเหมือนกัน หรือไม่ก็เราก็จะผ่อนคลายอยู่ในตัวตนแก่นแท้อันบริสุทธิ์ของเราเองเลยด้วยซ้ำไป อันที่จริงแล้ว แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิตินี้ ก็มักจะทำให้คุณ ซึ่งผู้ที่เป็นมีรูปกายแบบใดแบบหนึ่งอยู่ เกิดความสับสนและงงงวยอยู่เสมอนั่นแหละ เพราะว่าในขณะที่ยังสวมใส่รูปกายแบบใดแบบหนึ่งอยู่นั้น คุณก็จะพากันเอาจับประสบการณ์ต่างๆของตัวเองไปใส่ไว้ในกรอบของรูปภาพนั้น เพื่อที่จะได้เรียงลำดับพวกมันถูกในสมองของคุณ แต่ว่าเมื่อใดที่คุณอยู่ในรูปแบบที่ไร้รูปกายใดๆแล้ว คุณก็ไม่มีขอบเขตของร่างกายอีกต่อไป คุณก็ไม่มีรูปกายใดๆเพื่อที่จะมาเก็บรูปภาพหรือการกระทำหรือกระแสความคิดและหรืออารมณ์เหล่านั้นอีกต่อไปด้วย เพราะว่าเมื่ออยู่ในรูปแบบที่ไร้รูปกายใดๆแล้ว คุณก็จะรับรู้ความเป็นตัวตนของตัวเองในลักษณะของเกลียวคลื่นของพลังงานที่หมุนวนอยู่ตลอดเวลา แทรกซ้อนเชื่อมผสานกับเกลียวคลื่นพลังงานอื่นๆอยู่ตลอดเวลา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแทน เพราะฉะนั้นรูปภาพใดๆ อารมณ์ความรู้สึกใดๆ ลำดับใดๆ ของสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะไม่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อของคุณอีกต่อไป เพราะว่าคุณจะสามารถรับรู้ประสบการณ์ต่างๆ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มีอยู่อย่างมากมายมหาศาลของเกลียวคลื่นพลังงานใดๆ ที่จะมามีปฏิสัมพันธ์กับเกลียวคลื่นพลังงานของคุณเองอยู่ตลอดเวลาได้พร้อมๆกันทั้งหมดในเวลาเดียวกัน เพราะว่าคุณกำลังอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตระหนักรู้ที่มีเวอร์ชั่นของโลกแห่งความเป็นจริงต่างๆบรรจุอยู่อย่างมากมายก่ายกอง แต่ทว่าทุกๆเวอร์ชั่นของโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ก็จะเหลื่อมซ้อนกันอยู่อย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกำลังดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เหมือนเหมือนกันหมดซะด้วย ตราบใดที่คุณยังไม่สามารถรับรู้ความเป็นตัวตนของตัวเองในลักษณะของเกลียวคลื่นของพลังงานที่หมุนวนอยู่ตลอดเวลาได้ แนวคิดเกี่ยวกับความเป็นหลากมิติ โลกคู่ขนาน และหรือโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่นๆ ก็จะยังอยู่นอกเหนือขอบเขตความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน การยินยอมให้แนวคิดอันนี้ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในความคิด และอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันคือขั้นตอนสุดท้ายของการผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวตนที่อยู่ในมิติสูงๆกว่าของคุณ โปรดรับรู้ไว้ด้วยว่าทุกๆรูปธรรมชีวิตที่มีระดับความสั่นสะเทือนอยู่ในระนาบย่อยของมิติที่ 5 และที่อยู่ในมิติที่สูงๆกว่านั้นขึ้นไปอีก เขาจะรับรู้ถึงกายแห่งแสงสว่างของคุณได้มากกว่าและชัดเจนกว่า ที่เราจะรับรู้ถึงกายหยาบของคุณได้ซะอีก เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว เราจะมองเห็นกายหยาบของคุณว่าเป็นแกนกลางที่มีแสงสว่างห่อหุ้มอยู่ ซึ่งแกนกลางที่ว่านี้จะมีรูปร่างเหมือนกับร่างกายเนื้อของคุณเองแต่ละคนนี่แหละ ซึ่งคุณพากันเข้าใจไปว่ากายเนื้อของตัวเองคือสิ่งห่อหุ้มแสงสว่างเอาไว้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว แสงสว่างจากตัวตนหลากมิติของคุณเองต่างหากล่ะ ที่เป็นส่วนที่ห่อหุ้มกายเนื้อของคุณเอาไว้ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะได้รับรู้ในลักษณะนั้นเหมือนกัน คุณอาจจะจำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการสัมผัสรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองสักหลายๆครั้งก่อน ก่อนที่คุณจะเริ่มคุ้นเคยที่จะมองเห็นตัวตนที่อยู่ในมิติสูงๆกว่าของตัวเองได้อย่างชัดเจน และชัดเจนมากกว่าการมองเห็นกายเนื้อของตัวเองซะอีก ในความเป็นจริงแล้ว คุณไม่สามารถคุ้นเคยกับการมองเห็นแบบนั้นได้เลย ถ้าคุณยังไม่คุ้นเคยกับการชี้บ่งความเป็นตัวตนของตัวเองว่า คุณน่ะไม่ใช่กายเนื้อที่เป็นแกนกลางอันนี้ ที่มีคลื่นความถี่ต่ำๆแบบนี้เลย เพราะว่าคุณน่ะคือกายแห่งแสงสว่างที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า ที่แผ่ขยายออกมาจากกายเนื้อของคุณเอง และแผ่ขยายห่อหุ้มกายเนื้อของคุณเองอยู่ต่างหากล่ะ คุณจะได้ประจักษ์ชัดอีกว่ากายแห่งแสงสว่างของคุณก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับกายเนื้อที่มีคลื่นความถี่ต่ำๆของคุณเองอีกนั่นแหละ จากผู้แปลนะคะ คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราจากผู้แปล เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเองก็คือเกลียวคลื่นของพลังงานแห่งแสงสว่างที่หมุนวนอยู่ตลอดเวลา ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นข้อความจากชาวอาร์ทูเรียน ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ